สวัสดีครับ อยู่กับเราครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมานั่งผิงไฟนะครับ นี่ก็กำลังตื่นกันนะครับ
หน้าหนาว
หน้าหนาวนะครับ นี่เอ้ยควันเข้าครับ นี่ก็เป็นเวลา5 นาฬิกาประเทศไทยนะครับ หรือว่าตี 5ครับ นี่ก็พี่ออยครับ นี่ก็ไททันครับ นี่นาครับ
ไว้ข้างโคนไหม ข้างโคน เอาลง
ก็จะก่อไฟผิงกันนะครับ นี่ก็อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อยู่นะครับ
น้าควบคุมหมด
น้าควบคุมนะครับ มีผู้ใหญ่คอยควบคุมนะครับ นี่ก็จะดังไฟครับ นี่ก็ให้ควันเข้าหาทองสุขกับพันล้านด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ยุง เพื่อกันยุงให้น้องๆนะครับ
นี่คือผู้แม่เขาทิ้งไป
เรียบ ครับ <laughs> ก็ออกดังไฟก่อนนะครับ พวกก่อไฟก่อนนะครับ ไฟติดแล้วครับ หน้าหนาวครับ นี่
ขยับออกมา ดูแลให้ใกล้ชิดหน่อย ดูแลน้องๆ ลูก
ต้องดูแลใกล้ชิดครับ ต้องระมัดระวังครับ เดี๋ยวก่อให้เกิดอันตรายนะครับ ใกล้จะแจ้งแล้วครับ จะเช้าแล้วครับ
ก็ไล่ยุงให้น้องช้างนะ
นี่ก็เดี๋ยว อีกสัก 5:30ครับ ก็พี่ออยก็จะเอารถไปต่อคิวนะครับ นี่ย่าแจกครับ ก็นั่งผิงไฟกันนะครับ
อุณหภูมิผมก็ว่ามันต่ำอยู่นะครับตอนนี้
ก็ใส่เพิ่มนะครับ เพื่อไล่ยุงให้น้องๆช้างด้วยนะครับ
เขาตีผ้า
ต้องระมัดระวังไฟครับ
ถอยออกนะครับ
ถอยออกหน่อยไอ้ตั้น
เดี๋ยวไฟจะเรียก
เดี๋ยวก็สว่างแล้วอีกแป๊บเดียว
ใช่ครับแป๊บเดียวก็จะเช้าแล้วครับ <laughs> ทองสุกกับพันล้านได้ควันเต็มๆเลยครับนี่ ไล่ยุงให้ทองสุก กับพันล้าน
เอาเลย
โอ้เหมือนช่อง1412
อันนี้ครับ น้องไตตันครับก็นอนผิงไฟนะครับ
หมูน้อย น้องออยนะ นั่ง ใต้ทางลมด้วยพอดีเลยนะ
ควันเต็มครับ
ควันเต็มเลยนะ
ป้าลูกชิ้น นุ่มขวด
พอดีเลยเอาลูกชิ้นมาปิ้งตั้น
น่ะขยับไปทางนู้น ควันไปโดนอีกแล้วนะขยับมาทางนี้ดิ
นั่นคือ
มาฝั่งนี้กว่า
ครับก็เป็นช่วงบรรยากาศตอนเช้าเนาะ
ครับตอนเช้านะครับนี่ ก็ช่วงกำลังตื่นนอนพอดีครับ
หนาวเอ้ย
หนาวหนาว
น้องไตตันห่มผ้าห่มอย่างเดียวเนาะ
หนาวหนาวหนาวมากครับ นี่ก็ ยุงเยอะมากเลยนะครับ ก็จะไล่ก็จุดไฟครับ ให้ควันไล่ยุงให้พันล้านกับทองสุกนะครับ อันที่ก่อไฟตอนเย็นนี่ดับแล้วครับนี่ ก็ก่อใหม่นะครับ ก็ต้อง ตื่นขึ้นมาก็ช่วยกันก่อนะครับ เพื่อไล่ยุงให้น้องๆครับ น้าก็ใส่อีกนะครับให้ควันเยอะๆนะครับ
ให้น้องได้นอนตอนเช้าครับ
ครับให้น้องๆได้นอนตอนเช้าครับ ให้น้องๆนอนได้เต็มอิ่มครับ
ลุ่มวุ่น
ใช่ครับ ลมวน ลมหมุนติ้วเลย
นี่นะเด้อต้องสูงลมกวน ถือคักกมูเลยบัดนี้ บ่มียุง
ทองสุกครับโดนควัน
ต้องสูงถือคักกมูเลย
เดี๋ยวนะไปเอาอะไรนะครับ
แล้วก็ เจ้าเศษ หญ้าที่น้องๆกินเหลือครับ ก็มาใส่เพื่อก่อไฟให้น้องๆครับ ไหนไททันหนาวไหมไททันหนาวไหมนี่
เหลือ
ไททันถอดเสื้อดิถอดเสื้อ
มาลมวนแล้วเนี่ย
ควันเข้าตาครับ
แบบนี้แล้ว
นี่ก็ ติดแล้วครับ ก่อไฟตรงนั้นติดแล้วครับ ก็เป็นสอง กองนะครับ ก็ให้น้อง ช้างครับ นี่ก็
ลมควัน
ลมก็เยอะมากนะครับ ลมแรงมากครับ
ไอ้
ครับ
น้อย โอ้ยครับช่วยเอาไฟมาหน่อย
มาก่อให้แม่น้อยใช่ไหมครับ นี่ก็ เดินไปหาแม่น้อยนะครับ
ดับแล้ว
ตรงแม่น้อยก็ดับแล้วครับ
น้องออย เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหน หาแม่น้อยก่อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ครับ แม่น้อย หญ้ายังเหลืออยู่ครับแม่น้อย
ไปกัน
ยุงกัดเยอะไหมครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
ครับ ก็ ช่วยกันก่อไฟครับให้ แม่น้อยนะครับ
หนึ่งวัน
ไปตันมาแล้ว ครับ ก็ก่อไฟให้ แม่น้อยนะครับ ยุงไม่กัดแล้วแม่น้อย
สงสาร อยู่ตากแดดตากฝนทั้งคืนเนาะ
ครับ
เราสงสาร
ตากแดดตากฝนทั้งคืนครับแถมโดนยุงด้วย <laughs> นี่ก็ ยุงก็น่าจะไม่โดนทั้งคืนหรอกครับ ก็ไฟเพิ่งดับนะครับก็เพิ่งมาก่อใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ควันไม่ไปหาแม่น้อยเลยไปหา จะไปหาแม่วนิดาควัน โดนทั้งสอง
ดี ดีสอนดีนะ
ควันเต็ม
แรงขนาดนี้นะ
ลมแรงมากครับ
ต้องเฝ้านะ อย่าให้พลาดนะต้องเฝ้านะ
ครับ
ไม่อันตรายบ่ครับ
ก็ควันเริ่มออกมาเยอะแล้วครับ แม่น้อยจะนอนอีกไหมนี่แม่น้อย
อ้อยเป่าเด้อ เดี๋ยวน้าส่งน้องไปโรงเรียนก่อนเด้อ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ